ไอ้ลูกวิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลยลูกวิ่งเลย เออเออเออขากูขากูวิ่งเลยลูกวิ่งเลย สามสิบเมตรอะวิ่งไปไหนก็ไปไป โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งรอบมาทางนี้วิ่งรอบมาทางนี้ วิ่งรอบมาทางนี้ดึงกลับมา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  มาวัดมาวัดมาวัด มันสิย่านหานจังไดมันสิการหานเพิ่น กูน่ะกูน่ะกูน่ะ คือกะจะให้น้องชินกับพื้นที่สักหน่อยแต่แบบ น้องชอบตะเลิดอ่ะเนี่ยขนาดมีเชือกกันเนี่ยพี่ๆแนะนำอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยชิบหายแล้วข้าวเหนียวอย่านอนนะลูก อย่านอนนะสายตามันบาด มันยังสิไปปีนเฮี้ยนเมือนอยู่บักฮานี่เป็นเฝ้าเฝ้าเฮี้ยนบ่ได้นี่ มึงเบิ่งมันดูมันน้องพยายามจะหาทางปีนเข้าไปในรั้วบ้าน มันไม่ใช่ของเรามันไม่ใช่บ้านเรา หนึ่ง สอง ตัวนี้อันตรายครับเอาออกมาเอาออกมาเยอะไม่ได้ดูแลยากตัวนี้อันตรายมากๆเราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ผมไปอ่านเจอมาว่า เราจะต้องทำให้เขารู้ว่าคนที่คุมเกมไม่ใช่หมาแต่คนที่คุมเกมมาคือเรา ดูนะผมจะเห็นไหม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 เขาจะกระชากเราอย่างนี้ ผมจะทำให้เขารู้ว่า คนที่คุมทั้งหมดอ่ะมันคือผมไม่ใช่เขา นี่ สวัสดีครับนี่คือวุ่นวายสตอรี่นะครับผมจะบอกว่าหน้าฝนนี้มันเป็นอะไรที่ดีมากเรามีวิธีการแปลกใหม่ในการเลี้ยงหมาซึ่งเราเพิ่งคิดค้นนะครับก็คือเราจะเลี้ยงเอาเหมือนควายนะครับเชือกที่ผมถืออยู่เนี่ย ยาวมากกว่ายี่สิบเมตรนะครับทุกคนก็คือน้องจะไปได้ไกลมากเราจะเอาเชือกไปผูกกับต้นไม้แล้วก็เลี้ยงเหมือนหมาเอ้ยไม่ใช่เราจะเลี้ยงเหมือนควายเลยก็คือแล้วก็ปล่อยให้น้องกินหญ้าไป หมากินหญ้าป่าวะหมาบ่กินหญ้า คือนี่ปล่อยไม่ได้เลยนะ เห็นไหม เราต้องทำให้เขาหายตื่นเต้นก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เขายังกระชากเชือกอยู่ จะไม่ให้เขาเดินนำนะให้เขาเดินตาม เฮ้ยไอ้ดำเอา ไปลูกไป อันตรายอันตรายอันตรายคือเชือกอ่ะมันเป็นไซส์ใหญ่ใช่ไหมสำหรับของข้าวสากแต่ผมอ่ะเอามาใส่ข้าวเหนียว คือยังไงก็ต้องดูแลน้องข้าวเหนียวอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าเชือกมันมันดึงสุดแล้วแต่ว่ามันค่อนข้างหลวมเผื่อมันหลุด ซวยเลยนะถ้าหลุดเนี่ย อ่าอันนี้คือดึงรั้งไว้นะครับ ใจไม่ถึงอ่ะถึงแม้รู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 ้ว่าอันนี้คือดูตรงตรงปมตรงปมที่ผมผูกไว้อ่ะผมค่อนข้างจะผูกไว้หนาพอสมควรนะ แบบว่าผูกหลายๆหลายๆทบหลายๆทบพอสมควรเดี๋ยวเราไปผูกเลี้ยงตรงนู้นก็ได้นี่ควายตรงนู้นนะบัสทุ่งลาเวนเดอร์ของเราอ่ะที่เราเลี้ยงกับควาย แต่ตรงวันนี้ไม่มีควายดีหน่อยสบายใจหน่อยเพราะว่าวันนั้นมาโอ้โห ควายเต็มไปหมด <laughs> ข้าวเหนียวอุ้ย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  เห็นไหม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  ไม่ใช่ บ่รู้จักบังไปได้ป่ะนี่อัดลาดได้นี่ เดี๋ยวผมขอ เอาควายไปเลี้ยงที่ทุ่งหญ้าก่อนนะครับทุกคนทุกคนตามผมมานะ เหนียวเหนียวแกไม่ได้คุมเกม ฉันคือคนคุมเกมแกรู้ไว้ว่าฉันคือจ่าฝูงแก ค่อยๆไปเด้อลูกเด้อ มองเลี้ยงควายข่อยพี่น้อง อย่าตื่นเต้นนะ ค่อยๆปล่อยไป หนูหนูสามารถวิ่งได้ตามทุ่งนี้ได้เลยนะลูกนะ ค่อยๆปล่อยไปทุกคนน้องอ่ะน้องเคยมาตรงนี้นะครับตอนที่น้องเกิดใหม่น้องก็เคยมานะครับแต่ว่าน้องดูเหมือนงงๆนิดหน่อย ไม่เข้าไปตรงนั้นเดี๋ยวงูกัดออกมานี่ ออกมานี่ออกมานี่ สงสัย ควายงง เดี๋ยวให้เวลาน้องทำความคุ้นชินกับสถานที่ก่อนสักหน่อยนึง ตรงนี้ที่ให้ที่เลี้ยงคือตรงนี้ พี่น้องควายดึงควายดึง พี่แม่ โอ้ โอ้ จะปล่อยเชือกให้ยาวๆ แน่แกไม่ได้แดกฉันหรอก เขาจะไปถึงไหนนะ ลงน้ำลงน้ำแล้วนะครับ เขาจะไปถึงไหนนี้ผมปล่อยเชือกให้ ไปไปปล่อยให้แล้วปล่อยให้แล้ว ปล่อยให้แล้วปล่อยให้แล้วแต่ไปยังไม่เป็น บางนี่มันแลนงงๆมาบาด โอ้โอ้โอ้เชือกเชือกเชือก ควายยังเป็นงงๆอยู่อ่ะ ควายควายควายยังต้องสำรวจพื้นที่อยู่นะครับวันนี้อากาศค่อนข้างดีนะพี่ๆนะเอ่อผมใครใครที่แบบว่าอยากหาวิธีเลี้ยงไซเหมือนผมก็ได้นะพวกนี้ผมเพิ่งคิดค้นได้ผมใช้สายคาดอกนะครับ แล้วก็ แล้วก็เอาไปผูกเอาเอาเชือกยาวๆอ่ะผูกข้างหลังน้องนะฮะพี่ๆผมก็จะดึงไว้อย่างนี้ นี่ น้องก็จะไปได้ไกลประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเลยนะฮะเห็นไหมน้องก็จะได้วิ่งเล่นอันนี้ผมเป็นสายคาดอกนะผูกไว้ให้น้องนะ แต่ว่าสายคาดอกก็อาจจะต้องรัดแน่นๆหน่อย ไอ้ลูกวิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลยลูกวิ่งเลย เออเออเออขากูขากูวิ่งเลยลูกวิ่งเลย สามสิบเมตรอะวิ่งไปไหนก็ไปไป เลี้ยงเอาคือควายนี่แหละพี่น้องเอ้ยเลี้ยงหมานะอย่าคิดให้มันยาก เลี้ยงอีกแล้ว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  ใครที่หาวิธีเลี้ยงแบบอ่าน้องน้องไซอยู่อยากให้น้องแบบอะไรอย่างเงี้ยพี่พี่อยากให้น้องได้วิ่งตามทุ่งหญ้าสนามหญ้าอย่างเงี้ยก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับเชือกที่ผมใช้อ่ะเป็นเชือกเลี้ยงควายนะ ก็คือเลี้ยงควายเลยเพราะผมเห็นอ่าพี่ๆที่เขาเลี้ยงควายโอ้โอ้มันจะวิ่งรอบต้นไม้ ผมก็เลยไปซื้อตามนะครับโดยใช้ที่คาดอกหุ้ยที่คาดอกจะหลุดที่คาดอกจะหลุดบัดบัดจับที่คาดอกให้หน่อย บัดบัดที่คาดอกจะหลุด ที่คาดอกจะหลุดที่คาดอกจะหลุด ที่คาดอกจะหลุด จับดึงดึงเดี๋ยวเดี๋ยวเอามานี่เอามานี่ เออดึงดึงดึงตรงกลางหน่อย แต่มันดึงแน่นแล้วนะ เก่งดึงแน่นแล้ว ของหนูมันสุดได้เท่านี้อ่ะลูก เดี๋ยวดึงดึงอีกหน่อย เอาให้แน่นหน่อย คือ เชือกไม่ขาดแน่ๆแต่ที่คาดอกอ่ะ กลัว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  ไม่เคยไว้ใจได้เลยตัวเนี้ย อ่ะสุดแล้วไปลูกไป ยังที่บอกแล้วพี่น้องเอ้ย เลี้ยงเอาคือควาย นี่ถ้าไม่มีเชือกนะเอาให้อีกให้อีกให้ยาวอีกให้ยาวอีก ให้อีกให้อีกไปลูกไป ให้อีกให้อีกไป ไปเลย โอ้ ไปถึงไหนวะน่ะ พอแล้วพอแล้วไกลไปแล้วนั่นน่ะ จะไปสำรวจถึงไหน โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งรอบมาทางนี้วิ่งรอบมาทางนี้ วิ่งรอบมาทางนี้ดึงกลับมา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  มาวัดมาวัดมาวัด มาวัดมาวัด มันได้ยินเสียงหมาวัด เออบ่ เห็นเห็นเห็น จะกัดเชือกเหรอ ไม่ไม่ไม่หนูอย่าไปทางนั้น หมาวัดได้ยินเสียงหมาวัดไหมนะ กลับมาทางนี้ ควายงงว่ะ เออมันไปบ่เปลี่ยนมันก็แลนวนอยู่นี่แหละจังสิไปไส เฮ้ย มานี่มานี่เดี๋ยวเราเอาควายมาฝั่งนี้ดีกว่า ไปใกล้วัดเกินอันตราย เดี๋ยวหมาวัดวิ่งมาแล้วเอาไม่ทัน เดี๋ยวมันลน จะนั่งอะไรเรา มาทางนี้ ทุกคนก็อย่างที่บอกว่าวิธีนี้มันใช้ผลได้เออใช้ใช้ใช้ได้ผลดีมาก อ้วนอ้วน จะคว้างจับเสือกไปเด้อเขา ทุกคนดูนะว่าถ้าผมเดินไปใกล้เขาจะวิ่งหนีไหมจับไว้ดีๆได้ กอดไว้บัสเออกอดไว้ เฮ้ย ไปทางนู้นไปทางนู้น ตรงนี้หมาวัดลูกหูบาด ปมเชือกเกือบหลุด หูปมปมที่มัดไว้อะเกือบหลุดอะ ไปตรงนู้น ไปตรงนู้น ถ้าบอกว่ารักเท่าไรจะตอบให้ฟัง ถ้าบอกว่าห่วงเท่าไรจะบอกให้ฟัง เดิมทางคันแทนา คือ เรามีที่มี location ไง เรามีที่มี location ค่อนข้างดีครับ ฮึบอ่ะ ไป เอาไปปล่อยใส่ทางผุนน่ะ วันนี้มันแลนมาใส่วัด หมาวัดเยอะ อันตราย โอ้มีลุงงูด้วย บ้านนี้หุ้งงูบ่นี่บาด อ๋อบ่แมนเขาเจ้ามาปักเสาอย่างบ่รู้สักอย่าง ไปไป ถ้าบอกว่าล้างเท่าไรจะตอบให้ฟัง ถ้าบอกว่าห่วงเท่าไรจะบอกให้ฟัง ไอ้เจ้าเป็นหมา ตุเลงตุเลงตุเลง อุ้ยบวกคุ้ย เอาโยนลงน้ำหนึ่ง หนึ่ง สอง เขาเขาเขาโยนอีหลีนี่แม่ด่าเขาได้นี่ ไปไป เป็นของเหลวนี่แหละเวลาจับได้อะ นะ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  ไปไปมาทางนี้มา เออหนูเดิน หนูเดินกลับบ้านได้ไหมอ่ะ หนูเดินกลับบ้านได้ไหมลูก บ้านอยู่ทางนู้นน่ะ ถ้าไม่มีเชือกอ่ะ มันก็ตะเลิดอ่ะหมาตัวเนี้ย เอาเชือกเดี๋ยวเขาดึงเชือกก่อน คือกะจะให้น้องชินกับพื้นที่สักหน่อยแต่แบบ น้องชอบตะเลิดอ่ะเนี่ยขนาดมีเชือกกันเนี่ยพี่ๆแนะนำอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยชิบหายแล้วข้าวเหนียวอย่านอนนะลูก อย่านอนนะ เออให้มันเล่นไปเถอะมันกับหมาบ้านนอกแหละ บักฝรั่งน้อยเขาเจ้าว่าหนามันเป็นฝรั่งตี
แอะ
มันบ้านนอกคืออย่างนี้
ออกมาแม่
ห้ามไปก็เท่านั้นแหละเบิร์ด เดี๋ยวมันก็สะบัดแหงให้มันเล่นรถ ธรรมศาสตร์เออมันนี่มันนอนนอก มันนี่อากาศเย็นมันนอนนอก ธรรมชาติเนาะเดี๋ยวมันก็นอนนี่มันเอาไปใส่ เมื่อยแล้วเท่านั้นแหละ มันสิเก่งในท่อใดกันบักตัวนี้ เอามึงไปมึงไป มึงไปกูสิพามึงเมื่อบัดทีนี่ไปมึงเล่นน้ำแล้วกูสิพามึงเมื่อ กูสิพามึงยางกลับ กูสิพามึงยางกลับไป กินยา มันไปกินยาปะ เฮ้ย พอแล้วลูกเอ้ย มันมันมันสมมาพาควรแล้วหมาเฮา มื้อนี้เขาเจ้าเผาผีลูก มื้อนี้เขาเจ้าเผาผีอยู่วัดไปลูกไป เห็นบ่เขาเจ้าแก่กับโลกมาจากวัดเมื่อกี้นี่ เมื่อเฮือนเมื่อเฮือน ผีผีสีหลอกเด้ เอาเอาจังไหนเมื่อไป
มันจะลงน้ำอีกแน่นะ
มันบ่ลง หมากะเฮาพี่น้องเอ้ยไปไปไปลูกไป บัดแต่แต่ที่พากลับบ้านนี่คือเมื่อยเบิดแห้งไปไปเมื่อเฮือน มามา มึงเรียนได้เท่านั้นละ มึงมีปัญญาไปมึงไป ฮาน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  ฮาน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  ฮานฮานฮาน ฮานบ่ใช่ห่านไหม ถึงห่านถึงไก่เลย เอาแล้วเอาแล้ว บ่ไก่กับข้างในไงห่านไก่เป็ด ดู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 นี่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 เจอห่านเจอห่าน มึงจะเห็นอย่างกับห่าน
ก็ย่านคือกันห่าน
มันสิย่านห่านจังไดมันสิกัดห่านเพิ่น
บ่แม่นห่านมันก็บ่ย่าน
กูน่ะกูน่ะกูน่ะ ห่านแพงลูกห่านแพงห่านแพง คันจากการห่านที่ซื้อห่านยุงกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงให้ ห่านเพิ่นแพง ไม่ยอมนะนี่นี่ยังพยายามอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย โอ้ยเบิ่งมันยังติดปีนเฮียนเพิ่นหูยายนางยายนางยายนางสีดาหัวเอาลูกยายนางสีดาหัวเอาเออ เบิ่งเบิ่ง สายตามันบาด มันยังสิไปปีนเฮียนเพิ่นอยู่บักฮานี่เป็นเฝ้าเฝ้าเฮียนบ่ได้เด้นี่ เบิ่งเบิ่งมันดูมันน้องพยายามจะหาทางปีนเข้าไปในรั้วบ้าน มันไม่ใช่ของเรามันไม่ใช่บ้านเรา บ้านเราหลังนู้น นี่ไม่ใช่บ้านเราดูหาทางมุดเข้ารั้วบ้านยายนางเดี๋ยวยายนางก็มาเนี่ย ตานามีปืนด้วยนะเดี๋ยวยิงปั้งๆเลยนะ ไปไปมันไม่ใช่บ้านเรา ไม่ยอมจบนะมันไม่ใช่บ้านเรา มันไม่ใช่บ้านเรา บาดเบิงบาดเบิงบาดเบิง มันไม่ใช่บ้านเรานะ มันไม่ใช่บ้านเราบาดมึงเบิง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  มึงเบิงความมันถาเบิงน้ำมันสีโดดเด้อพี่น้องมันไม่ใช่บ้านเรานะลูก ความฉลาดอ่ะ คือจะหาทางเข้าอ่ะ มันไม่ใช่บ้านเรานะ จุ๊บจุ๊บ